ตั้งทำอะไรคะ
ไม่สวัสดีอ้อมเป็นหนัง
นี่ไงแม่นั่งตรงนี้ เก้าอี้คนละตัวกันนะคะ นั่งคนละตัวนะ
ตัว จะพาอยู่เล่นโบผา
ฝา
โบ
ฝาขวดค่ะ
กวด
ใช่ค่ะ ฝาไว้ปิดขวด
กวด
ใช่ค่ะ ฝาขวด
แม่กวด
ก็ไก่
ไก่
ขอไข่
ไก่
ขอขวด
ลูกตัวเจ้า
จบแล้วเหรอคะ
ตัวเจ้า
เร็วจังเลย หนึ่ง สอง
หกห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs>
หมด
เอาใหม่ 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 เอาใหม่
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วสี่ล่ะคะไปไหนอ่ะ
แดงแดง
เก่งเก่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จบแล้วไหนดูฟัน ยิ้มสวยๆ เออ นั่นแหละ ฟันฮารุสวย แปรงฟันทุกวันเลย โอ้ย ตกเก้าอี้ ตกเก้าอี้ระวัง สวยไหมคะ ฮารุสวยไหม ฮารุสวยไหม โอ้โอ้โอ้ ไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นนี่ดูดูนี่ก่อนนี่ก่อน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนน้องเดี๋ยวโดนน้องแป๊บนึงค่ะลูกแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ทำให้ อืม
หนังเลยอ่ะ
จะนั่งอีกแล้วอ่ะนั่ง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  เออนี่อ่ะ หอมหอมหอม นั่งสวยไหม
ไหน
สวย นั่งสวย สวยมากไหมคะ
ถ้วยแล้ว
สวยเร็ว ภาษาใต้มั่งภาษากลางมั่งนะ
ต้อง